มาต่อกับ FiveM เลยนะครับ เราก็มาอยู่ที่ ทู เค เช่นเคยนะครับ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ กราฟิกก็คือปรับสุดเลยนี่ครับ Very High ตามนี้เลยนะ ไปสักหน่อยดีกว่า นี่ ภาพสวยเล่นลื่น ความละเอียด ทู เค นี่ โอ้ยโอ้ย นี่ ตีเบ้าหน้าเลย ลบลบโอ้โห โดนลุม โอ้ย ทำกันได้ลงคอ มา ดูครับ นี่ จำลองการทำ story ที่โล่งๆเลยนะ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม นะครับ โอ้โอ้โห เกินไปปะ วิ่งมาสับหัวแตกเลย เดี๋ยวเร็วๆนี้adpokจะไปเล่นประเทศอะไรนะ สตาร์ทาวน์เหรอ ประเทศอะไรนะ จำไม่ได้ เห็นเขาบอกเป็นประเทศของมาลีนะครับ เดี๋ยวว่าจะลองไปดูว่าคนกำลังแบบฟาร์มเยอะๆเลย อืมอืมอืม มัวครับ ขอ ขอนัว ขอนัวหน่อย ขอมัวหน่อย เออเออเออ โอ้ย <laughs> ไปตรงไปตายฟรีตลอดเลยเรา นี่ ผมตั้งแต่ test มา สามสี่ เกมนี้นะ frame rate แบบเป็นร้อยเฟรมทุกเฟรมอ่ะ เฮ้ย ทุกเกม ทุกเกม นี่ นี่ ต้องยับ ต้องยับ เรามันเป็นนักสู้ เราเป็นนักสู้ ชอบหลบดิจิตอล เรียบร้อย ปักรามเหรอ ปักรามเหรอ เอ็ง เอ็งซ่าเหรอ เอ็งซ่าเหรอ สไลด์หนี สไลด์หนี โอ้ <laughs> อ่ะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากสั่งคอมสเปคนี้ แล้วแบบอยาก safe safe งบหน่อยแบบเน้นประสิทธิภาพก็ตัดเรื่องความสวยงามออกไปเลย ก็ได้นะครับ แจ้งแอดมินได้เลยหรือว่าอยากได้แบบนี้อยากได้เคสแบบนี้เพิ่มชุดน้ำหรือว่าจะเอาชุดลมก็ได้เช่นกันนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ หรือว่าอยากได้เป็นเคสตู้ปลาสายไฟวิ่งวิ่งก็บอกได้เลยนะครับ จัดให้ได้หมดตามงบตามความต้องการของ แต่ละคนเลยนะครับ ลง Windows เลือกได้จะเอา Windows สิบ หรือว่า Windows สิบเอ็ด นะครับ บริการลงโปรแกรม เฮ้ย ลงเกมให้พร้อมเล่นเลยนะครับ มีเกมก็ไม่ทางรับบัตรเครดิตรับดิสช็อป ออกแบงกับภาษีได้ มีการการขนส่ง ถ้าของซื้อไปแล้วภายใน สี่ วัน มีปัญหาผมเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วก็มีของให้ใช้งาน ระหว่างเราเคมีทีมงาน ไอ ที Support นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบเกมอื่นกันบ้างครับผม ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปประกอบคอมสเปคนี้นะครับ ก็ไปดูได้ในช่องเลย กดที่การ์ดหรือว่ากดดูที่คลิปแนะนำก็ได้นะครับ มาต่อกับ Warzone เลยนะครับ ปรับความละเอียด ทู เค Extreme ดี แอล เอส เอส ปรับโหมด balance ครับ การ์ดจอก็ run เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ frame rate อยู่ประมาณ ร้อย ต้นๆครับผม เล่นลื่นหัวแตกเลยครับ ซี พี ยู ใช้งานประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เหมือนจะมีคนอยู่แถวนี้นะ เฮ้ยแล้วใครตุยวะนะ เฮ้ยไอ้นี่ไอ้เชี่ยนี่ จะให้กูได้เก็บสองมึง เฮ้ย เอาเอาหายหาย โอ้โหมันเก็บสองจริงด้วยเมื่อกี้ โหดปะล่ะโหดปะล่ะ มาต่ออีกรอบครับผมเมื่อกี้ตายไวไปหน่อย ไม่โดนวะโหย ปืนลูกโม่ก็แรงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยี่มันมาแล้วมันมาแล้ว ไหนวะ โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งจับ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะไอ้เหี้ย ได้ไงวะโอ้ยข้างหลังโอ้โห โอ้วันนี้วันนี้ยังเดือดวันนี้ยังเดือด เฮ้ยปืนสั้นก็สู้นะเว้ย ผมเล่นไปพวกนี้นี่ เดี๋ยววะ ไม่โดนวะ อ่ะโอเคผม ประมาณนี้เลยบอกเลยว่าเล่นลื่นไหลภาพสวยงามมากๆครับมาต่อกับ Hogwarts Legacy ครับปรับ Ultra แสงและเงาปรับสวยสมจริงที่สุดความละเอียดหน้าจอ ทู เค ภาพสวยคมชัดที่สุด ดี แอล เอส เอส ปรับโหมด balance ครับเพื่อ frame rate ที่สูงขึ้นแล้วก็เปิด frame gen มีเฉพาะการ์ดจอ สี่พัน ซีรีส์เท่านั้นนะผม frame gen พอเปิดปุ๊บ frame rate พุ่งแล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส เนี่ยก็ frame rate พุ่งเช่นกันแต่เนี่ย ภาพจะสวยขึ้นนะครับจะแตกต่างกับการ์ดจอ สามพัน ซีรีส์นะถ้าเกมไหนรองรับ frame gen บอกเลยว่า ได้เปรียบมากๆนี่ครับ frame rate ที่ทำได้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เฟรมก็ผมดูครับแล้วก็เล่นเฟรมไม่กระตุกเฟรมไม่กระชากเลยนะ เล่นลื่นไหลแบบว่า smooth สุดๆเลยครับการ์ดจอก็ run เต็มที่ครับผม เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ทำงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้ skill กันดูครับแรมเครื่องก็กินไปประมาณสิบห้ากิกเลย มา นี่ครับ อืมใส่ skill นี่แน่ บล็อกนี่ frame rate เป็นร้อยครับเล่นลื่นไหลโอ้โหแล้วแบบเล่น ทู เค นะ ผมว่าภาพสวยงามมากๆภาพสวยงามคมชัด frame rate ได้เป็นร้อยเลย เออโอ้โหโคตรเดือดอ้าว ตายหมดยังตายหมดยังตายหมดยัง เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บเก็บคิตตันเก็บเรื่องก่อน อืมอืม นี่ขโมยขโมยคิตตันนิสัยไม่ดีเลย มา นี่เอาหาย นี่หยอกซะหน่อยอ่ะโอเคเดี๋ยวจะปิดจ็อบแล้วนะคน อู้ นี่ระเบิด โอเคได้ยามาใช้ในครั้งต่อไป ตามนี้นะครับเล่นลื่นไหลมาต่อเกม Forza เลยนะครับปรับ ทู เค แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส on Frame Gen on แล้วก็ Balance นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันเลยครับในส่วนของตั้งค่ากราฟิกนะครับปรับเป็น Extreme ปรับสุดเลย มาแล้วครับโอ้โหดูดิภาพสวยงามคมกริบเลยนะครับ frame rate ที่ได้ก็อยู่ที่หลักร้อยครับ การ์ดจอ run เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ run เต็มที่ส่วน ซี พี ยู ครับใช้งานไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหใช้เยอะอยู่นะ หรือว่ามันมีโปรแกรมอะไรอัปเดตอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่โดยรวมแล้วก็ เล่นได้สบายหายห่วงครับแรมเครื่องกินไปเพียงเก้ากิกเท่านั้นนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมแล้วภาพคมกว่านี้นะครับก็แนะนำลด ดี แอล เอส เอส โหมด Balance เนี่ยเหลือสัก Quality ก็ได้ภาพมันจะชัดนะครับแต่สิ่งที่แลกมาคือ frame rate อาจจะลดลงหน่อยหรือว่าถ้าใครต้องการภาพที่ชัดคมมากๆเลยนะก็ไปปิด ดี แอล เอส เอส นะครับมันก็จะช่วยให้ภาพที่สวย มากยิ่งขึ้นแต่ก็แลกมาด้วย frame rate ที่น้อยลงหน่อยนะครับก็ลองปรับลองจูนดูนะครับ ส่วนในส่วนของ Forza ก็ประมาณนี้เลย มาต่อกับ ไฟว์ เอ็ม นะครับความละเอียด ทู เค ทุกอย่าง Very Low Text to Ultra View Distance Ultra ครับ frame rate ที่ได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ เฟรมเลย ถือว่า frame rate นี่ สูงมากๆครับผมกับ พับจี เล่นได้สบายอยู่แล้ว นะครับอยู่ในบ้านก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสามร้อยเฟรมได้เลยนะ ปึ๊บโอ้โห scope คูณแปด เดี๋ยวเล่นได้ทุก การตั้งค่าจริงๆครับผมกับสเปคนี้ เป็นแม็กเป็นแม็ก เอาเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนสักหน่อย อืออ่ะมาลองปรับ Ultra ทู เค กันบ้าง นะครับค่อยๆการ์ดจอก็ดีดมาเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ frame rate ก็ยังอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมนะครับเล่นได้ ไม่มีสะดุดนะครับ โอ้โห เป็นไง ลื่นๆชื่นอกชื่นใจอย่างแน่นอน โอ๊ยโอ้โหตกใจหมด